สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้องถิ่นนะครับวันนี้เราจะมาบรรยายในหัวข้อที่สี่นะครับก็คือความรู้เรื่องระบบการจัดการองค์กรนะครับ หัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อในการสอบสายงาน ผู้บริหารท้องถิ่นของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายทุกๆฝ่ายเลยนะครับรวมถึงตำแหน่งรองปลัด แต่ในข้อเท็จจริงแล้วไม่ว่าท่านจะสอบ ปลัด สอบ ผู้อำนวยการกองคลังผู้อำนวยการกองช่างหรือหัวหน้าสำนักปลัดเนี่ย ในทุกๆตำแหน่งเนี่ยความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับระบบการจัดองค์กรเนี่ยต้องมีนะครับในฐานะที่เราเป็นนักบริหารนะครับยิ่งการสอบสายงานผู้บริหารแล้วคุณไม่มีความรู้เรื่องการจัดระบบ การจัดการองค์กรเนี่ยไม่ได้นะครับยิ่งให้มหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกข้อสอบเนี่ยเรื่องเนี้ยในฐานะผู้บริหารเนี่ย ผู้บริหารทุกคนนะครับจะต้องมีความรู้นะครับเรามาดูเนื้อหากันเลยนะครับ ในเรื่องของ การจัดระบบองค์กรแบบสรุปนะครับ เราจะสรุปอย่างนี้เลยนะครับ ในเรื่องของการจัดระบบองค์กรเนี่ยเขาจะมีรูปแบบนะครับหรือมีทฤษฎีในการ จัดองค์กรเนี่ยอยู่ในสามช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดองค์กรตามทฤษฎีคลาสสิกนะครับหรือ classical theory นะครับคำว่าคลาสสิกเนี่ยเหมือนรถคลาสสิกเพลงคลาสสิกก็คือเรียกว่าเป็นยุคสมัยเก่าสมัยโบราณนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือยุคสมัยเก่านะครับต่อมานะครับเมื่อโลกยุคเก่านะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปก็กลายเป็นอะไรครับเข้าสู่ยุคที่สองเราเรียกว่าการจัดองค์กรสมัยใหม่นะครับหรือ Neo Classic Theory นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่มีการพัฒนาในรูปแบบของการจัดองค์กรมาอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสู่ยุคที่สามนะครับเราเรียกว่าทฤษฎีองค์การสมัยปัจจุบันนะครับหรือปัจจุบันในยุคนี้เองนะครับเราเรียกว่าโมเดิร์นนะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นนั่นเองนะครับแบบสมัยใหม่สุดๆเลยสมัยปัจจุบันเราเรียกว่า Modern Theory of Organization นะครับ เพื่อนๆต้องจำได้แล้วนะครับว่าเรื่องการจัดองค์กรเนี่ยจะมีสามยุคนะครับเราเรียกว่า ยุคเก่ายุคใหม่และยุคปัจจุบันอันนี้ผมพูดสั้นๆนะครับก็เป็นยุคคลาสสิกนีโอคลาสสิกและก็ยุคโมเดิร์นนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปลงลึกในรายละเอียดของแต่ละยุคสมัยเนี่ยนะครับเราอธิบายคร่าวๆกันก่อนนะครับ การจัดการองค์การตามทฤษฎีคลาสสิกเนี่ยมันเป็นยุคแรกๆนะครับในยุคเนี้ยนะครับ ในเรื่องของการจัดการเนี่ยเขาจะเห็นคนเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องจักรนะครับคนเนี่ยทำงานเนี่ยไม่ต้องมีแรงจูงใจนะครับเพราะเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงเริ่มต้นนะครับจากเดิมเนี่ยก่อนที่จะมียุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะเป็นยุคของการใช้แรงงานทาสนะครับ เพื่อนๆเคยดูไหมอีเย็นอย่างเงี้ยเราเคยดูเรื่องนางทาสใช่ไหมหรือในฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมีทาสผิวดำเนี่ยมาตัดไร่อ้อยทำยาสูบนะครับดังนั้นเนี่ยในสมัยก่อนนะครับต้องมีเรื่องของการสร้างแรงจูงใจไหมไม่ต้องนะครับก็คือมีแต่การสั่งงานอย่างเดียวนะครับยิ่งในยุคของสมัยทาสเนี่ยนะครับทาสเนี่ยไม่มีสิทธิ์คิดสั่งให้ไปทำอะไรก็ต้องทำนะครับดังนั้นเนี่ยในสมัยเก่าเนี่ยนะครับเมื่อมีการพัฒนาเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมและการเลิกทาสเนี่ยเขาก็ยังติดรูปแบบเดิมนะครับก็คือว่าคนเนี่ยไม่มีจิตใจหรอกต้องสั่งนะครับส่วนคนจะทำงานได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับค่าตอบแทนนะครับคือจ่ายเงินไปนะครับทำงานตามรายชิ้นทำงานรายวันนะครับเหมือนเพื่อนนะครับไปรับจ้าง ดำนาอย่างเงี้ยนะครับก็นับกันเป็นต้นๆเลยนะครับกำละเท่าไหร่มัดละเท่าไหร่ก็ทำกันตามจำนวนเงินนะครับ ต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นแนวคิดในยุคแรกนะครับต่อมาในยุคที่สองเนี่ยเขาก็มองเห็นนะครับว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับเราเรียกยุคนี้ว่ายุคของเรื่องของจิตวิทยา นะครับเรื่องของแรงจูงใจเริ่มเข้ามาเขามองแล้วว่าการที่จะให้คนทำงานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับเรื่องของจิตวิทยาแรงจูงใจด้วยนะครับการที่จะให้คนทำงานนะครับมีการพัฒนามีความคิดสร้างสรรค์นั้นนะครับจะต้องเน้นในเรื่องของจิตวิทยานะครับเริ่มมองเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในยุคที่สามเนี่ยเราเรียกว่ายุค Modern Theory นะครับอันนี้คือสมัยปัจจุบันนะครับ แต่เดิมยุคที่หนึ่งและยุคที่สองเนี่ยเขามองแต่เฉพาะตัวคนนะครับเช่นยุคที่หนึ่งเนี่ย เขามองว่าคนต้องการนะครับแค่เพียงเงินตราไม่ต้องมีแรงจูงใจนะครับในยุคที่สองเขาบอกว่าคนเนี่ยต้องมีแรงจูงใจจึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อมาในยุคที่สามเขาเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยยุคหนึ่งยุคสองเนี่ยมันมองเฉพาะแค่ภายในตัวบุคคลนะครับแต่จริงๆแล้วในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันยังมีปัจจัยภายนอกนะครับเข้ามา มีผลกระทบต่อการทำงานของคนด้วยนะครับจะมองแต่เพียงตัวบุคคลอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองในภาพรวมขององค์กรนะครับอันเนี้ยเขาก็จะเริ่มมองภายนอกองค์กรนะครับมองในแง่เรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะครับตาม สภาพแวดล้อมนะครับตรงนี้ก็แบ่งออกเป็นสามยุคเนาะง่ายๆนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับเรามาดูยุคที่หนึ่งก่อนนะครับเรามาดูยุคที่หนึ่งก่อนนะครับ ยุคที่หนึ่งเหมือนที่เราบอกว่าเป็นการจัดองค์กรตามทฤษฎีคลาสสิกนะครับ Classic Theory สมัยก่อนนะครับ คนที่มีบุคคลนะครับคนที่เป็นความสำคัญสำคัญนะจุดที่เขานำมาออกนะครับคนที่หนึ่งเนี่ยก็คือเฟรเดริก ดับเบิลยู เทเลอร์นะครับเราเรียกว่าเทเลอร์รถเทเลอร์เราเนี่ยนะครับคนนี้ถือว่าเป็นบิดาแห่งทฤษฎีการจัดการแบบวิทยาศาสตร์นะครับ เทเลอร์เนี่ยเขาให้หลักสำคัญไว้อยู่สี่ประการนะครับคือการทำงานเนี่ยจะต้องหาวิธีที่ดีที่สุดนะครับหรือ one best way นะครับในการทำงานนะครับมีทางเลือกที่ดีที่สุดเพียงทางเดียวเท่านั้นนะครับในการทำงานแต่ละอย่างเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปในโรงงานเนี่ยนะครับเขาจะออกแบบรูปแบบการทำงานให้เราแล้วนะครับเราไม่ต้องคิดนะครับทำตามเขาเลยนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหมในโรงงานอ่าเช่นตัวอย่างโรงงานไก่สดเนี่ยเพื่อนๆมีหน้าที่ที่จะตัดนะครับน่องชิ้นนี้ก็นั่งตัดอยู่แต่อย่างนั้นนะครับวิธีการตัดก็จะเหมือนกันทุกประการนะครับเราไม่ต้องคิดมากไปอยู่ในโรงงานเดี๋ยวเขาก็อยู่ในไลน์นะเขาให้เราทำอะไรเราก็ทำตามนั้นนะครับ การคัดเลือกคนงานเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับมีการจัดให้มีแรงจูงใจด้านเงินนะครับมีค่าตอบตอบแทนเป็นรายชิ้นนะครับก็คือคิดว่าคนเนี่ยการที่คนจะทำงานเนี่ยเพราะเขาต้องการได้เงินนะครับก็จะ ในลักษณะที่ว่าอาจจะให้รายชิ้นไง นะครับเช่นการดำนาให้กำละสิบสตางค์อย่างเงี้ยเพื่อนๆดำได้เยอะเพื่อนๆก็ได้เงินเยอะงานก็ออกมามีประสิทธิภาพนะครับไม่ต้องมีแรงจูงใจอะไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ของเขาคือเขาจะแยกฝ่ายบริหารจากฝ่ายปฏิบัตินะครับก็คือใครมีหน้าที่บริหารคิดวิธีการทำงานก็คิดไปใครที่เป็นแรงงานก็ทำไปไม่ต้องคิดนะครับเหมือนอยู่ในไลน์น่ะเพื่อนๆยืนตัดไก่ก็ยืนตัดไก่อยู่ทั้งอย่างนั้นทั้งวันน่ะ นะครับในโรงงานแช่แข็งโรงงานไก่สดเนี่ยนะครับแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับเพราะเขามองว่ายังไงครับ ในยุคนี้ยุคเก่าเนี่ยเขายังมองว่าคนเป็นไงครับคนโง่นะอันนี้เขาพูดตรงๆนะ คนโง่นะครับพึ่ง ออกจากการใช้แรงงานทาสนะครับคนพวกนี้จะทำอะไรไม่เป็นคิดอะไรไม่เป็นเราต้องบอกเขาตลอดนะครับก็อันนี้คือ Frederick ดับเบิลยู Taylor นะครับ คนที่สองนะครับที่มีชื่อเสียงใน ยุคสมัยเก่าก็คือแฮร์รี่แกนนะครับแฮร์รี่แกนเนี่ยเขาจะ มีการนะครับนำเอาแผนภูมิแกนหรือ Gantt chart เนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาในการทำงานนะครับซึ่งมันเป็นแผนภูมิที่แสดงถึงอะไรครับ ระยะเวลานะครับแล้วก็ การทำงานนะครับตัวอย่างเช่นอันนี้เราคุ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่น ตัวอย่างแผนภูมิแกนนะครับในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับเขาก็จะระบุนะครับเป็นกราฟ ระหว่างระยะเวลากับอะไรครับกิจกรรมนะครับ ประชาคมหมู่บ้านอ่ะทำช่วงเวลาไหนเราก็มาขีดไว้นะครับทำในช่วงเดือนมกรากุมภานะครับพอประชุม ประชาคมหมู่บ้านเสร็จเราก็มาจัดทำร่างแผนก็ทำในช่วงเดือนมีนาก็ใส่เวลาไปนะครับเป็นแผนภูมิที่แสดงถึงระยะเวลาและกิจกรรมนะครับนำไปเสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นเวลาไหนนะครับก็ใส่ไป นะครับอันนี้คือแผนภูมิ Gantt chart นะครับ ต่อมานะครับบุคคลที่สำคัญต่อมานะครับก็คืออองลีฟาโยนะครับอองลีฟาโยคนนี้ก็สำคัญครับเพราะว่าเขาได้บอกถึงหน้าที่ของฝ่ายบริหารไว้นะครับคนที่จะเป็นผู้บริหารเหมือนพวกเราตอนนี้ใช่ไหมจะกลายเป็นผู้บริหารและจะสอบผู้บริหารนะครับเขาบอกว่าหน้าที่ของผู้บริหารเนี่ยที่จะต้องดำเนินการก็คือ พี โอ ซี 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 นะครับแน่นอนครับ P มาจากคำว่า planning O มาจากคำว่า organizing หรือการจัดองค์กรนะครับ C ตัวแรกเนี่ยมาจากคำว่าการบังคับบัญชาหรือการสั่งการก็เรียกว่า commanding นะครับ C ตัวที่สองเราเรียกว่าการประสานงานนะครับก็ coordination นะครับและ C ตัวสุดท้ายคือ controlling ก็คือการควบคุมนะครับ ตรงนี้ออกทุกปีนะครับเพื่อนๆจะต้องจำให้ได้นะครับ P O C C C ของของอองลีฟาโยนะครับ เหมือนจะจำง่ายนะครับแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ย C เนี่ยมันมีถึงสามตัวนะครับก็คือ C commanding นะครับการบังคับบัญชาการสั่งงาน C coordination การประสานงานและ C ควบคุม control นะครับ เราจะต้องนะครับจำให้ได้นะครับ เพื่อนๆต้องจำว่า C ตัวแรกเนี่ยนะครับก็คือการบังคับบัญชาหรือการสั่งการนะครับพอเราสั่งนะครับเช่นสั่งให้นะครับเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นะครับไปจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับสั่งไปแล้วเป็นไงครับ การจัดทำแผนเป็นไงครับต้องมีหลายๆกองนะครับเราก็ต้องไปอะไรครับประสานงานให้แต่ละกองเนี่ยช่วยกันจัดทำแผนนะครับเช่นกองช่างก็ไปดำเนินการทำอะไรครับ จัดทำโครงการประมาณราคามาเห็นไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราได้ประสานงานแล้วเราก็ต้องควบคุมให้ทุกฝ่ายนะครับดำเนินการไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็บังคับบัญชาประสานงานควบคุมนะครับ นึกตามความเป็นจริงครับ นะครับก็คือต้องสั่งเขาก่อนก็คือ command บังคับบัญชาก่อนแล้วก็ไปประสานงานกองต่างๆและสุดท้าย controlling นะครับควบคุมนะครับให้ ดำเนินการไปตามแผนนะครับที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ก็คืออองลีฟาโยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับ พอ ผ่านระยะเวลาไปอีกนิดนึงนะครับก็มีลูเทอร์กูลิกและแลนดอนเออร์วิกนะครับ กูลิก and เออร์วิกนะครับเขาก็มาพิจารณา พี โอ ซี ซี แล้วนะครับเขาบอกว่า พี โอ ซี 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 เนี่ยมันยังไม่พอนะมันจะต้องเพิ่มไปอีกสองประการนะครับก็กลายเป็นคำว่า POSDCORB แทนนะครับ P O S D C O R B นะครับตัว C O นี่คู่กันนะครับ ก็คือหลักของผู้บริหารที่จะต้องทำเจ็ดประการนะครับ P ก็ยัง planning อยู่ O ก็ยัง organizing คือการจัดองค์กรอยู่นะครับแต่ S นะครับตัวที่สองเราเรียกว่า staff คือการสรรหาการบรรจุนะครับ D directing ครับการสั่งการนะครับ C O เนี่ยคือ coordinating ก็คือการประสานงานนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ reporting นะครับ reporting ก็คือต้องทำรายงาน และเรื่องสุดท้ายคือ budgeting ก็คือเรื่องของงบประมาณนะครับ ตัวนี้ออกทุกปีนะครับลักษณะข้อสอบก็จะถามง่ายๆครับว่าตัว S หมายถึงอะไร ตัว R หมายถึงอะไรตัว B หมายถึงอะไรนะครับเราก็ต้องตอบให้ได้นะครับ ต่อมานะครับใน บุคคลที่มีความสำคัญในทฤษฎียุคเก่านะอีกคนหนึ่งก็คือแม็กซ์เวเบอร์นะครับก็คือตัวผมเองนะครับท่านมาติวกับรองแม็กสอบราชการนะครับแม็กเวเบอร์เนี่ยก็เป็นทฤษฎีนะครับเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีในระบบราชการขึ้นมานะครับถือว่าเป็นบิดาแห่งระบบราชการนะครับโดยเขาบอกว่าระบบราชการเนี่ยจะต้องมีลักษณะสำคัญนะครับหรือมีรูปแบบการทำงานเจ็ดประการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งมีการกำหนดหน้าที่แยกกันตามความชำนาญเฉพาะด้านอย่างชัดเจนนะครับปัจจุบันมีไหมมีนะครับก็คือมีการแยกกันระหว่างกองคลังกองช่างกองการศึกษาเห็นไหมครับ ตามความถนัดเฉพาะด้านนะครับแต่ส่วนใหญ่พวกเราจะเป็นไงครับจะไปถนัดเรื่องของเพื่อนๆนะครับเรื่องของตัวเองเนี่ยก็เอาไว้ก่อนนะครับเวลาเรื่องของคนอื่นเนี่ยเราก็ไปยุ่งกับเขาตลอดนะครับตัวที่สองครับมีการกำหนดสายงานการบังคับบัญชาใช่ไหมครับก็มีเจ้าหน้าที่มีหัวหน้าฝ่ายมีผอ.กองมีรองปลัดมีปลัดเห็นไหมครับก็จะมีการบังคับบัญชากันตามสายงานนะครับ ตัวที่สามครับมีการคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานตามความรู้ความสามารถนะครับปัจจุบันก็มีใช่ไหมครับก็จะมีการสอบนะครับเหมือนที่เราจะสอบสายบริหารนะครับสี่ครับต้องทำงานตามกฎระเบียบเห็นไหมเวลาเราจะทำอะไรก็ต้องยึดระเบียบเป็นที่ตั้งนะครับไม่ใช่ไม่ได้ใช้ดุลพินิจของตัวเองนะต้อง ทำงานตามระเบียบนะครับต่างจากภาคเอกชนเนาะที่อาจจะระเบียบนิดนึงต้องดูผลสัมฤทธิ์คือกำไรเป็นที่ตั้งนะครับ ข้อสี่เอ้ยข้อห้าครับต้องมีการปฏิบัติงานนะครับทุกคนเสมอภาคกันเราเรียกว่าความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับไม่เน้นความสัมพันธ์ส่วนตัว นะครับข้อหกครับมีความมั่นคงก็คือทำงานเกษียณเมื่ออายุหกสิบนั่นเองและข้อเจ็ดครับมีความเป็นกลางทางการเมืองนะครับอันเนี้ยก็เป็นทฤษฎียุคคลาสสิกนะครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสอบนะครับ เรามาเฉลยกันนะครับ จากนะครับ postco นะครับตัวอักษร ซี โอ เนี่ยหมายถึงเห็นไหมครับ ข้อสอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเอาคำย่อตรงนี้นะครับมานะครับแล้วถามว่ามันหมายความว่าอะไร นะครับในบางครั้งอาจจะถามตัว B ในบางครั้งอาจจะถามตัว R นะครับบางครั้งอาจจะถามตัว D ซึ่งพวกเราจะต้องตอบให้ได้นะครับอันนี้เขาถาม ซี โอ นะครับกอไก่ครับการสั่งการนะครับขอไข่ครับการประสานงานกอควายครับการจัดองค์การงองูครับการจัดทำงบประมาณตอบข้อไหนครับข้อนี้ ซี โอ ก็คือ coordinating นะครับการประสานงานนั่นเองนะครับซึ่งพวกเราต้องรู้นะครับถ้าโจทย์เปลี่ยนไปตัว B หมายถึงอะไรถ้าตัว B เราก็ต้องตอบข้ององูใช่ไหมครับการจัดทำงบประมาณนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วครับเขาถามตัว D D ก็คือ directing นะครับการสั่งการนั่นเองนะครับข้อสอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อสอบอีกข้อหนึ่งนะครับจากหน้าที่ของผู้บริหารนะครับ พี โอ ซี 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 นะครับตัวอักษรตัว C สุดท้ายหมายถึงอะไรนะครับ กอไก่ครับการสั่งการนะครับ ขอไข่ครับการประสานงานขอควายครับการจัด องค์กรนะครับแล้วก็งูครับการควบคุมพวกเราตอบข้อไหนครับ พวกเราอย่างที่บอกนะตัว C มีสามตัวนะครับตัว C มีสามตัว C ตัวที่หนึ่งต้องเริ่มจากอะไรครับ อ่า commanding นะครับก็คือการสั่งการการบังคับบัญชา C ตัวที่สองเมื่อสั่งการไปแล้วเป็นไงครับก็ต้อง coordinating นะครับก็คือการประสานงานให้ทุกกองนะครับมาช่วยกันนะครับในการปฏิบัติงานให้สำเร็จแต่ C สุดท้ายเป็นไงครับเมื่อได้สั่งการและประสานงานแล้วท่านก็ต้องไปควบคุมนะครับหรือ controlling นะครับให้มีการปฏิบัติงานไปตามที่เราได้วางแผนไว้นะครับตัวนี้เพื่อนๆจะต้องจำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับบางครั้งอาจจะออกภาษาอังกฤษนะครับไม่ออกเฉพาะภาษาไทยนะ ต่อไปเรามาดูข้อสอบนะครับข้อนี้นะครับ เฮนรี่ฟาโยอ่าเฮนรี่ฟาโยหรือองรีฟาโยนะครับ ได้กำหนดหน้าที่ของการจัดการได้แก่ พี โอ ซี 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 นะครับเขาถามว่าข้อใดถูกต้องที่สุดนะครับ ก็ไก่ครับการวางแผนการจัดองค์การการบังคับบัญชาขอไข่ครับการวางแผนการจัดองค์การการบังคับบัญชาการประสานงานขอควายครับการวางแผนการจัดองค์การ การบังคับบัญชาการประสานงานการควบคุมงองูครับการวางแผนการจัดองค์การการบังคับบัญชา การประสานงานและการงบประมาณตอบข้อไหนครับ ตอบข้อคอควายนะครับอย่างที่บอกครับ พี โอ ซี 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 P Planning O Organizing นะครับการบังคับบัญชาได้แก่ Commanding นะครับการประสานงานก็คือ Coordinating และสุดท้าย Controlling นะครับการควบคุมนะครับตอบข้อคอควายนะครับ หากท่านเป็นผู้บริหารนะครับในหน่วยงานราชการตามทฤษฎีของ Max Weber ท่านเห็นด้วยกับนะครับกอไก่ครับยึดยึดหลักสายการบังคับบัญชาอย่างเป็นทางการขอไข่ครับยึดหลักสายการบังคับบัญชาอย่างเป็นทางการยึดกฎระเบียบต่างๆอย่างชัดเจนขอควายครับ ยึดหลักสายการบังคับบัญชายึดกฎระเบียบและเป็นกลางทางการเมืองนะครับ กองูครับยึดหลักสายการบังคับบัญชานะครับ ยึดกฎระเบียบ และเป็นกลางทางการเมืองและจัดให้มีแรงจูงใจทางการเงิน นะครับข้อใดถูกต้องที่สุดครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับถูกต้องที่สุดและถูกมากที่สุดก็ต้องตอบข้อคอควายนะครับ ก็คือ ยึดสายงานการบังคับบัญชายึดกฎระเบียบและมีความเป็นกลางทางการเมืองนะครับข้อนี้มีข้อประเด็นนะครับในทฤษฎีของแม็กเวเบอร์ถึงสามข้อนะครับก็ให้ถูกที่สุดก็ตอบข้อคอควายไปนะครับก็ไก่ถูกไหมก็ไก่ก็ถูกแต่ถูกข้อเดียวนะครับแต่เขาพูดมาแค่ข้อเดียว ขอไข่เนี่ยก็ถูกครับแต่พูดมาแค่สองข้อก็คือการบังคับบัญชากับกฎระเบียบ นะครับดังนั้นเราต้องตอบข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อคอควายนะครับส่วนข้ององูนะครับข้อนี้ไม่ถูกเพราะว่าเรื่องของการจัดให้มีแรงจูงใจด้านการเงินเนี่ยไม่ใช่ทฤษฎีระบบราชการของแม็กเวเบอร์นะครับเป็นไงครับเราทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องมีการจูงใจด้านการเงินนะครับ ต่อไปครับเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้แตกต่างจากพวกกอไก่ครับเฟเดริก ดับเบิลยู เทเลอร์ขอไข่ครับเฟเดริกฮอสเบิร์กขอควายครับมาสโลงองูครับเอลตันมาโยนะครับข้อนี้เรายังไม่ได้บรรยายนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ ข้อนี้ครับเรามาดูครับเขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ ทฤษฎีการจัดการแบบวิทยาศาสตร์นะครับข้อไก่ครับหาวิธีที่ดีที่สุดในการทำงานขอไข่ครับหาวิธีที่ดีที่สุดในการทำงานและการให้ค่าจ้างรายชิ้นขอควายครับ การหาวิธีที่ดีที่สุดในการทำงาน การให้ค่าจ้างเป็นรายชิ้นการแยกฝ่ายบริหารจากฝ่ายปฏิบัติ งองูครับการหาวิธีที่ดีที่สุดในการทำงานการให้ค่าจ้างเป็นรายชิ้นการแยกฝ่ายบริหารออกจากฝ่ายปฏิบัติ มุ่งเน้นเรื่องจิตวิทยานะครับโดยมองเห็นความสำคัญและความมีคุณค่าของมนุษย์นะครับข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อไหนที่ถูกที่สุดและมีถูกมากที่สุดต้องตอบข้อคอควายนะครับข้อนี้ถูกมากที่สุดนะครับโดยไม่มีข้อผิด นะครับก็คือหาวิธีการทำงานที่ดีที่สุดหรือ one best way นะครับ การให้ค่าจ้างเป็นรายชิ้นนะครับแล้วก็การแยกฝ่ายบริหารจากฝ่ายปฏิบัตินะครับ ส่วนข้ององูข้อที่ผิดก็คือเขามาบอกว่ามุ่งเน้นเรื่องของจิตวิทยานะครับในทฤษฎีการบริหารงานแบบวิทยาศาสตร์หรือแบบสมัยเก่าเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องจิตวิทยานะครับเรามุ่งเน้นว่าคนนี่คือเครื่องจักรนะครับ ต่อไปครับอ่าเรามาดูข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจาก โพสโคป นะครับอักษรตัว B หมายถึงอะไรก็ไก่ครับการสั่งการขอไข่ครับการประสานงานขอควายการจัดองค์กรงองูครับการจัดทำงบประมาณพวกเราตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ต้องตอบข้ององูนะครับการจัดทำงบประมาณหรือ budgeting นั่นเองนะครับ ต่อไปครับเรามาดูนะครับ เขาบอกว่า
จากโพสโค
ทฤษฎีนะครับเรื่องของการจัดการองค์การสมัยใหม่นะครับหรือ Neo Classic Theory นะครับเรามุ่งเน้นนะครับให้ความสำคัญในเรื่องใดนะครับกอไก่ครับมุ่งเน้นเรื่องของจิตวิทยามองเห็น ความสำคัญและคุณค่าของมนุษย์ขอไข่ครับเน้นรูปแบบการทำงานเน้นการจัดการขอควายครับเริ่มมองภายนอกองค์กรนะครับในแง่ของระบบเชิงพลวัตการเปลี่ยนแปลง ข้อไหนครับเป็นเรื่องของทฤษฎีการจัดการองค์การสมัยใหม่นะครับตอบข้อกอไก่นะครับอย่างที่บอกนะครับในยุคแรกเนี่ยเราเน้นว่า คนนะครับต้องทำงานในลักษณะเครื่องจักรนะครับ แต่ในยุคของ Neo Classic คือสมัยใหม่เนี่ยเขาเน้นเรื่องของจิตวิทยาครับว่าคนเนี่ยมีคุณค่าการที่จะให้คนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องมีแรงจูงใจนะครับ โอเคนะครับตอบข้อกอไก่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในตอนที่หนึ่งนะครับ ในตอนหน้าเนี่ยเราจะมาพูดในเรื่องของทฤษฎีการจัดองค์การสมัยใหม่นะครับ อย่างที่บอกมันมีสามยุคเนาะ สมัยเก่า สมัยใหม่ และก็สมัยปัจจุบันนะครับ เราจบในสมัยเก่าไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ